ชาวราศีเมษทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับในรายการของเรานั่นก็คือ ช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาพูดมาคุยถึงในเรื่องของแนวทางในการทำมาหากินของชาวราศีเมษกันว่าภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง วันนี้เราก็จัดทำคลิปขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเพื่อให้ความสว่างไสวให้กับท่านได้รับรู้ชาวราศีเมษนั้นจะมีความรู้หรือว่าจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสิ่งไหนที่ดีก็นำมาไปปฏิบัติสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ท่านละเว้นไว้ในช่วงนี้การฟังนั้นก็ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการด้วยก็แล้วกันวันนี้เราจะมาพูดมาคุยกันถึงในเรื่องของดวงชะตาของชาวราศีเมษภายในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ในช่วงของวันที่สี่นั้นจะมีดาวพระเกตเข้าสู่ใน ราศีตุลจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้นในช่วงนี้ สำหรับในเรื่องของการงานเรามาพูดถึงในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาท่านจะประสบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าท่านจะเริ่มทำงานอะไรหรือว่าประกอบกิจการอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จจะมีคนให้เกียรติท่านและจะมีชื่อเสียงท่านทำอะไรก็จะมีคน คอยให้กำลังใจท่านอยู่เสมอถือว่าชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนธันวานี้ในเรื่องการทำมาหากินและสิ่งแวดล้อมรอบตัวของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีคนเคยเกลียดเคยชังในช่วงก่อนนั้นนั่นก็ถือว่าเขาได้แพ้ภัยตัวเองเขาไม่กล้ามา เรียกว่าไม่กล้ามาสู้หน้ากับตัวเราเพราะว่าในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่การทำมาหากินนั้นก็ถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองและมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวานับว่าในช่วงของดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีตุลนั้น ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นท่านจะทำอะไรที่ให้ท่านรีบทำได้เลยงานทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความโดดเด่นและจะมีการรุ่งเรืองมีการพัฒนา การที่เรียกว่าท่านจะ ทำอะไรในช่วงนี้ท่านลงมือทำได้เลยในช่วงนี้ถือว่าการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองก็มีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองเรียกว่าในเรื่องการเงินการทองนั้นท่านไม่เดือดร้อนท่านมีใช้มีจับจ่ายใช้สอยถึงว่าจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนธันวาจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นทั้งนั้น การเจรจาหรือว่าการติดต่ออะไรบางครั้งนั้นท่านอาจจะต้องออกนอกพื้นที่หรืออาจจะต้องเดินทางไกลบ่อยครั้งในช่วงนี้แต่ก็ชาวราศีเมษก็ทำได้โดยที่เรียกว่าท่านตั้งอกตั้งใจทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปได้ด้วยดีไม่ว่าท่านจะไปติดต่ออะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทั้งนั้น ในเรื่องของการเซ็นสัญญงสัญญาไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือว่าจะเป็นขายการเซ็นสัญญาในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกัน ท่านจะไปติดต่ออะไรก็จะมีความพร้อมมีความสำเร็จมีคนให้เกียรติกับตัวของท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเซ็นสัญญาต่างๆก็ถือว่าโอเคท่านทำได้ทั้งนั้นบางสิ่งบางอย่าง ท่านเคยคิดว่าทำไม่ได้แต่ในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อาทิเช่นงานที่เรียกว่ายากหรือว่างานที่ลำบากคนอื่นทำไม่ได้แต่ชาวราศีเมษนั้นทำได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขมีความเจริญสืบต่อไปในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจดีช่วยเป็นที่ปรึกษาหารือได้การทำมาหากินจึงมีความเจริญและรุ่งเรืองสืบต่อไปบางท่านนั้นเคยคิดว่าสิ่งนี้ไม่อยากจะทำได้หรือว่ากลัวว่าจะทำไม่ได้ท่านไม่ต้องลังเลท่านตัดสินใจได้เลยว่าท่านทำได้ท่านจะมีเงินมีทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นเปิดแล้วชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาถือว่าประสบกับสิ่งที่ดีๆทั้งนั้น ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็จะถือว่า ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นบางสิ่งบางอย่างต้องระมัดระวังเพราะว่าในเรื่องของการคบคนอันนี้ให้ท่านระวังไว้ดีจะคบใครในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้ท่านเพียงแต่รู้หน้าไม่รู้ใจเขาว่าเขาเป็นคนอย่างไรบางทีเขาก็อาจจะคิดไม่ซื่อตรงกับเราเพราะฉะนั้นในเรื่องของการคบคนในท่านระวังไว้ ในอีกอย่างหนึ่งในสิ่งที่ท่านต้องระวังในเรื่องของเงินทองข้าวของมีค่าอันนี้ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันอย่าให้ใครมาขอหยิบขอยืมจะเป็นการดีถ้าหากว่ามีการขอหยิบขอยืมก็ให้ท่านบ่ายเบนหรือว่าเบี่ยงบ่ายไปก่อน หรือว่ามิฉะนั้นก็ให้ท่านละเว้นอย่าไปให้เขาจะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านให้เขาไป ในช่วงต่อไปอาจจะมีเรื่องมีราวอาจจะต้องเสียคอกันก็เป็นไปได้เพราะเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ท่านระวังเขาไว้จะเป็นการดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะไม่เกิดขึ้นกับตัวเราในเรื่องอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นบางสิ่งบางอย่างให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปทางเหนือทางใต้หรือว่าท่านจะไปทางไหนท่านตรวจตรา ความเรียบร้อยให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะนำ ตัวเราขึ้นรถหรือว่าจะไปทางไหนให้ท่านตรวจตราสภาพรถหรือว่าสภาพของใช้ให้พร้อมเสียก่อนก่อนที่ท่านจะออกเดินทางไป บางสิ่งบางอย่างนั้น ถ้าหากว่าท่านทำอะไรถ้าหากว่าท่านประมาทก็ย่อมอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าท่านไม่ประมาทท่านก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการฟังคลิปของเราก็เพื่อเป็นแนวทางในการรับฟังถ้าหากว่าเห็นดีเห็นงามก็ให้ท่านช่วยกดติดตามไว้เรามาดูในเรื่องของเงินทองชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาในช่วงนี้ในช่วงของวันที่สิบหกนั้น จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันพูดถึงในเรื่องของการทำมาหากินนั้นท่านจะมีความสดใสทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานจะมีงานให้ท่านทำอยู่เรื่อยๆไม่ว่าท่านจะไปรับจ้างหรือว่าท่านจะไปทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผลงานที่ดี จะทำให้ตัวท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังได้ในเรื่องของการทำมาหากินหรือว่าการทำงานบางท่านนั้นจะต้องมีภาระออกเดินทางเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายในช่วงนี้ถือว่าท่านจะต้องออกเดินทางบ่อยครั้งอีกอย่างหนึ่งในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ท่านอาจจะต้องไปกินเลี้ยงหรือว่าไป สังสรรค์กับเพื่อนฝูงอีกมากมายท่านระวังเอาไว้อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีเรื่องมีราวกันในที่สังสรรค์หรือว่าในที่กินเลี้ยงให้ท่านระวังไว้อีกอย่างหนึ่งท่านอย่าใจร้อนท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีการพูดการจาไม่ว่าท่านจะพูดอะไรทำอะไรในช่วงนี้ท่านใจเย็นๆไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าเราใจร้อนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะทำให้ตัวเรานั้นหม่นหมองได้ในเรื่องของการทำมาหากินในอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวมกันหลายคนอันนี้ท่านระวังในเรื่องการพูดการจาหรือว่าการทำงานอาจจะไม่ลงตัวอาจจะมีการที่เรียกว่าเข้าใจผิดหรือว่าต่าง ต่างคนก็ต่างคิดต่างเรียกว่าความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังเอาไว้ในเรื่องของการทำงานส่วนรวมถ้าหากว่าท่านทำส่วนตัวไม่ว่าท่านจะขายของหรือว่าท่านจะทำการอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดี ในเรื่องของการทำงานส่วนตัวนั้นชาวราศีเมษจะมีพรสวรรค์ที่ดีงานของท่านจะมีความสำเร็จจะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ท่านจะทำได้ทั้งนั้นคนก็จะให้ความนิยมกับตัวของท่านแต่หากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการรับจ้างก่อสร้างก่อบ้านก่อตึกก่ออะไรเนี่ยรู้สึกว่าท่านจะมีงานเข้ามามากๆในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษทุกท่านในเรื่องของ สุขภาพและพรานามัยในช่วงของก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นในท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยขึ้นกับตัวท่านได้ในเรื่องของการติดเชื้อหรืออาจจะมีโรคเก่าๆเกิดขึ้นกับตัวท่านทุกสิ่งทุกอย่างนี้ให้ท่านระวังไว้สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังเอาไว้โรคเก่าๆอาทิเช่นปวดแข้งปวดขาหรือว่าปวดหลังความดันไขมันเบาหวานหรือภูมิแพ้ อันนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษได้ในช่วงของปลายเดือนธันวาในช่วงของปลายเดือนธันวานี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกต่างหากในเรื่องของโชคลาภนั้นก็ถือว่าชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทท่านก็จะมีโบนัสและก็จะมีเงินที่เรียกว่าเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเงินเดือนก็จะขึ้นงานก็จะมีชื่อเสียงคนก็จะเลื่องลือตัวของท่านในช่วงของเดือนธันวาตอนปลายๆก่อนจะเข้าเดือนปีใหม่หรือว่าย่างเข้าเดือนมกราคมนั่นก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาแรงและอีกอย่างหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบ เดือนธันวาคมนี้จะมีดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดวงซึ่งเป็นดาวใหญ่จะโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีกุมอันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษประสบกับสิ่งที่ดีๆอีกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองก็จะไหลมาเทมาบางท่านนั้นมีโชคมีลาภได้ร่ำรวยรวยวันรวยคืนหรือบางคนก็รวยโดยที่เรียกว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวชาวราศีเมษนั้นจะมีพรสวรรค์หรือว่าจะมีดวงที่โดดเด่นอีกครั้งในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเพราะฉะนั้นในในช่วงของเดือนธันวาชาวราศีเมษจะประสบกับสิ่งดีๆทั้งนั้นรวมถึงในเรื่องของการทำมาหากินเงินทองก็จะมีหลั่งไหลเข้ามาหาท่านทุกเวลาในช่วงนี้ท่านฟังกันแล้วก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่อีกเราจะได้มาลงให้ท่านได้พบกันก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี